หนียายน้องออกมาทำกับข้าวค่ะเพื่อนๆค่ะหิวค่ะแกงแบบบ้านๆเนาะเก็บไว้เมื่อวานนี้ตอนเย็นนะคะ แค่นี้นะ นู่นนางก็พูดสัพเพเทระไปนู่น ประมาณนี้นะเพื่อนเรา อ่านเมมก็ช้าที่เรานี่เผาเอาเผาเอานะคะ ทุกท่านค่ะไปฟังเอา กันนะคะ เพื่อนๆอย่าหนีห่างกันนะคะ แอบไปกลางคืนก็ไม่เห็นเรานะคะ ประมาณนี้นะคะ เพื่อนจ๋าเราไม่ทิ้งใครนะคะ ใครอย่าทิ้งเรากันแล้วกันนะ ถ้าใครทิ้งเราเราก็ทิ้งได้ <laughs> อ่าหยอกหยอกนะคะหยอกหยอกค่ะ
เก้านาทีค่ะ
อืมฟังนะฟังนาง
บ้านเล็กแล้วก็มาขึ้นสามโมงเช้าเก้านาท
นะ อ่าบ้านีเล็กฉันนะโอเคเธอไปด้วย
ค่ะ ออนสวัสดีค่ะ
ฉันทำกับข้าวด้วยฉันหิวตาลายแล้วจ้านี่ฉันทำกับข้าวไปด้วยนะเพื่อนๆจ๋าแค่นี้ฉันก็อิ่มแล้วนะฉันวิ่งไปไหนไม่ทันแล้วโอเคสวัสดีจ้ากินด้วยกันเด้อแกงแกงดอกแคนะคะ แกงดอกแคบ้านๆอร่อยอร่อยอร่อยจ้าไปจ้าได้แล้วนะเนี่ยอร่อยอร่อยน้ำมันอร่อย
ใส่กันกับ
ฉันแกงใส่ปลาย่างเนาะ
ไม้ไผ่นั่นน่ะเพิ่นก็มาปัก
ปลาย่างกับโอ้ยน้ำพริกหนุ่มฉันอร่อยสุดๆแค่นี้ฉันก็อิ่มแล้วจ้ามาเพื่อนๆจ้ามาเลยค่ะ
แล้วเพิ่นก็เฮ็ดไอ้ ที่ให้กุ้งมันเข้ามาน่ะ จ้าเพิ่นก็ได้หลายอยู่